สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกม ADEP นะครับผมเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็จะมาเล่น AK นะผมแต่ว่าไม่ได้เล่นนะก็คือมาโชว์ว่าผมมี AK กี่กระบอกนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ขอกันเข้ามาว่าผมมี AK กี่กระบอกนะผมเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปเดียวรวดเดียวเลยนะเพื่อนว่าผมมีกี่กระบอกนะผมแต่ที่ผม รวมๆแล้วผมก็มีประมาณ50นะแต่ว่ามันก็คะลายกันออกไปนะเพื่อนๆผมก็จะไม่เก็บปืน AK ซ้ำนะผมปะเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆดูเลยนะ AK แต่ละกระบอกอันนี้ เนี่ย AK เมื่อกี้นี่เป็น AK เงินนะผม 5,000 อันนี้ก็คือ AK X มัดนะครับผมก็ คือผมชอบ AK กระบอกนี้นะเพื่อนคือยิงออกปุ๊บพอใส่ลูกใช่ไหมเพื่อนๆมันก็จะมี มันก็จะไฟดับนะผมเพื่อนๆดูเนี่ยเห็นไหมไฟดับเนี่ยโคตรเท่นะ AK เก็บเสียงนะผมกระบอกนี้ผม มาดู AK กระบอกต่อไปครับผมคาสิโนนะผม กระบอกนี้ก็คือไม่ได้เล่นนานแล้วนะปืนนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาไปเล่นอยู่นะ อันนี้คือผมมาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะว่าแต่ละลายมันมีความสวยที่ แตกต่างกันออกไปนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยก็ผมก็ชอบเล่น AK นะผมก็เลยซื้อมาเยอะ นะผมต่อมาก็เป็นของ Aurora นะผมเพื่อนๆเนี่ย Aurora นี่คือสวยมากเลยนะ Gen 2ครับผมบอกเลยว่า เป็นปืนที่ผมรู้สึกว่าสวยที่สุดเลยนะใน AK นะผมเพื่อน อันนี้คือแบบมันลั่นกระสุนเร็วด้วยนะแล้วก็ตรงนะผม ไปครับผมกระบอกต่อไปเลยครับผม ก็เป็นAK ลายมังกรนะเพื่อนนี่กระบอกนี้ก็สวยเอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่ก็หาเก็บยากแล้วปืนกระบอกนี้ครับผมก็ ซื้อมาตั้งนานแล้วนะเพื่อนเนี่ยผมก็เล่นมาประมาณ10กว่าปีนะ เกมเนี้ย ก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะผมเพื่อนไปครับผม กระบอกต่อไปเลยแล้วกันเพื่อน ก็เป็นAK Pro นะแต่ก่อนก็คือโคตรแรงนะกระบอกนี้แต่ว่าปัจจุบันนี้เอามาขายแล้วนะผมเพื่อน นี่ผมก็จะยิงให้เพื่อนดูนะ อันนี้คือเราถ้าเราเคาะมันก็จะ ตรงนะครับผมแล้วก็แรง ที่ผมชอบเล่น AK คือมันแรงแหละเพื่อนๆบอกเลยเป็นปืนที่แรงที่สุดใน เกม ADEP แล้วนะผมคิดว่านะครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นลายใหม่นะเนี่ยก็คือ โคตรแรงนะแต่ก่อนตอนนี้ก็เอามาขายแล้วผม ก็เพิ่งซื้อมานะเนี่ยเพื่อนๆไปครับผมกระบอกต่อไปเลยครับผมเพื่อนๆอันนี้ก็คือAK ที่แบบได้ฟรีนะผม AK Rider นะ ก็คือแบบเล่นเวลาครบเท่าไหร่นะ400 นาทีใช่ไหมที่ได้มานะผม ครับกระบอกต่อไปอันนี้ก็คือเล่นอันนี้ก็คือล็อกอิน7วันนะผมที่มาเร็วๆนี้นะ AK Moon นะผมก็สวยนะ ถ้าเป็น AK เนี่ยผมจะเก็บอยู่นะถ้าเป็นแบบ AK นะผมชอบเล่นนะเพื่อนๆอันนี้ก็คือ AK แบบโหอันนี้ AK เก็บเสียงนะ หายากนะ AK กระบอกนี้เพื่อน สีก็สวยด้วย แล้วก็ AK เก็บเสียงคือแบบเป็นปืนที่ผมชอบอีกหนึ่งกระบอกเหมือนกันนะ เพราะว่ามันแบบ มันเหมือนจะไม่แรงอ่ะเพื่อนแต่ว่ามันโคตรแรงนะผมไป AK เก็บเสียงกระบอกต่อไปก็เป็นลายนี้นะเพื่อนๆเนี่ย คือลายนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสำหรับผมนะแต่ว่าผมก็ได้ ซื้อมาเก็บไว้ไปแบบนั้นแหละเพื่อน ก็คือแบบหลายๆคนก็บอกว่าของมันต้องมีผมก็เลยจัดเลยแล้วกันนะครับผม ไปครับผมกระบอกต่อไปเลยครับผมเพื่อน AK กระบอกนี้ก็แบบโอ้ชิคเก้นนะผมก็สวย สวยอยู่นะ แต่ว่าไม่ค่อยเล่นนะปืนนี้ผมซื้อมาเป็นแบบซีรีส์นะ คือมันมีซีรีส์อันนี้โคตรเยอะเลยนะ ผมก็ซื้อมาเกือบหมดนะผมเพื่อนไปครับผมกระบอกต่อไปครับผม AK Magma ผม นี่แต่ก่อนคือแบบฮิตมากเลยนะอัน ซีรีส์นี้นะครับผมเพื่อน Emblem แต่ก่อนนะคือแบบโคตรโคตรฮิตเลยนะ พวกที่มาใหม่ๆ คือซื้อเก็บโคตรเยอะเลย อันนี้ก็เป็น AK 7CM นะผมเพื่อนๆ AK มังกรนะโคตรเท่เลย ผมชอบตอนมันเปลี่ยนกระสุนนะเพื่อนมันเขี่ยออกครับผมโคตรเท่นะแต่ว่าปืนนี้มันเหมือนยิงเหมือนมันจะดีดนะแต่มันก็ดีดนะเพื่อนเห็นไหมเพื่อนดูปลายปืนมันไม่นิ่งครับผมเนี่ย ผมชอบตรงที่มันแบบเขี่ยลูกกระสุนเนี่ย นี่ AK อะไรนี้ก็สวยนะ ตอนนี้ก็ปัจจุบันนี้ก็มีให้เก็บนะเพื่อน ก็คืออะไรนะให้เราแบบ เลือก 3 ชิ้นใช่ไหมหรือยังไงครับผมประมาณนี้แหละที่ผมซื้อมาเนี่ยก็บอกเป็น 10S เลยแล้วกันนะผมมันสวยครับผม ไปครับผมกระบอกต่อไปแล้วครับผมเพื่อน อันนี้เหมือนจะได้ฟรีนะ ที่ผมจำไม่ผิดนะเนี่ยได้ฟรีใช่ไหมหรือว่าเราต้องซื้อจำไม่ได้นะเพื่อนๆ คือแบบมันก็เยอะนะครับผมแต่ละซีรีส์เนี่ย ผมมาโชว์ความสวยให้เพื่อนๆดูนะผมอันนี้ก็คือ AK 4ดาวใช่ไหมเนี่ยได้ฟรีทุกคนอยู่แล้วนะครับผมเพื่อนๆใคร4ดาวแรงหนึ่งนะผม ก็ได้ปืนนี้มาแน่นอนนะผม Predator ใช่ไหม ไปครับผมอันนี้ก็คือ AK ที่แบบ ผมโคตรชอบนะ AK ที่แบบมันมีมีดเนี่ยเพื่อน คลิกซ้ายคือยิงคลิกขวาคือแทงนะผมก็แทงครั้งเดียวตายนะปืนนี้ แต่ว่ามันไม่ค่อยได้แทงหรอกเพื่อนคือแบบ เราวัดการยิงอย่างเดียวนะ ไปครับผม AK ต่อไปครับผมเพื่อนๆอันนี้ AK เก็บเสียงก็ ตอนนี้ก็มีขายในไมล์นะผมประมาณ30 บาทนะ40 บาทประมาณนี้ครับผมเพื่อน ก็คือผมเป็นสาย AK ผมก็ต้องเก็บ AK แบบ ให้เยอะที่สุดนะ ก็ต้องดูเงินตัวเองด้วยนะครับผมเพื่อนอันนี้ก็คือ ล็อกอินครบนะครับผมเพื่อนก็ได้มานะปืนนี้ ก็ไม่นานมานี้ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับผมเพื่อน อันนี้ก็เป็น AK ธรรมดาเก็บเสียงครับเพื่อนๆเนี่ยก็มีให้ซื้อนะครับผม ตอนนี้ก็มีให้ซื้อได้นะใครที่อยากลองดูก็ไปจัดดูได้นะปืนกระบอกนี้คือบวกโคตรแรงนะผมชอบนะ ไปครับผมก็ AK ลายต่อไปคือ AK ลายนี้ก็สวยนะเพื่อนเหมือนปืนทองเลย AK ทองครับ นี่เดี๋ยวยิงให้ดูเหมือนเดิมครับผมยิงแล้วก็เปลี่ยนกระสุนนะผม มาให้เพื่อนๆดูว่า แต่ละลายที่ผมมีเนี่ยมันไม่ซ้ำกันนะผมมีประมาณ50กว่ากระบอกนะ คิดว่านะผมอันนี้ก็เป็น สวยเหมือนกันนะนี่ เหมือนเดิมครับผม ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็มีเยอะกว่าผมนะอันนี้ก็คือผมเล่นมาก็ สะสมมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆก็บอกละ300 400ก็ว่านไปนะ100 200ก็ว่านไปนะผม อันนี้ก็คือตอนนั้นคือฮิตมากเลยนะลายนี้เพื่อนๆเนี่ย ลายโรสนะครับผม มันก็มีอะไรมี 3 กระบอกนะเพื่อนให้เก็บเนี่ยลายนี้ อันนี้ก็คือ AK ฉลอง 7 ปี ADF นะครับผมเพื่อน ก็ได้ทำมา AK แล้วก็ M200 นะ ผมก็ได้มีทั้ง2นะครับผมเพื่อน ผู้เล่นนานๆก็มีแน่นอนนะครับผม ผมเชื่อว่าหลายๆคนมีนะครับผม ไปครับผม AK รายต่อไปเลยครับผม ก็เป็น AK ที่ ติดกล้องนะเพื่อน แต่ว่าเล็งกล้องไม่ได้ แต่ว่าผมชอบนะ AK กระบอกนี้คือแบบโอ้โหเท่อะมันเท่อะเพื่อน เหมือนปืนโลกอนาคตเลยอะเหมือนเราดูไปดูไซบอร์กอะไรอะ โคตรสวยอะเพื่อน แต่ว่าผมมี2กระบอกนะอันนี้ <laughs> อันนี้ก็คือAK 74นะผม Red Devil นะ นี่ก็เท่เหมือนกันเพื่อน แต่มันทรงมันดีดๆนะ แต่มันแรงนะเพื่อนเนี่ย ผมชอบตอนมันเปลี่ยนกระสุนนี่แหละ มาครับผม AK ต่อไปก็คือ AK แจกฟรีนะครับผมเพื่อน Robotech นะครับผม คือหลายๆคนที่เล่นประมาณ 4-5 เดือนก่อนนะ ก็คือปืนนี้มันแจกฟรีนะผม ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ผมก็ได้มาครบเลยนะซีรีส์นี้ อันนี้ก็คือ AK พึ่งนะครับผม ผมก็ได้ซื้อมาประมาณ 30-40 กว่าบาทนะ แต่ก่อนนะผมเพื่อน ก็เก็บซีรีส์พึ่งเอา Emblem นะแต่ก่อน ยังไม่มี Emblem โหดขนาดนี้นะปัจจุบันนะผม อันนี้ก็คือ AK Gen 2 รุ่นแรกนะเพื่อนๆเนี่ย คือผมชอบเล่น AK Gen 2 รุ่นแรกกระบอกนี้มากนะ มันเป็นอะไรไม่รู้ว่า ผมรู้สึกว่ามันแรงแล้วมันตรงอ่ะเพื่อน ผมคิดไปเองไม่รู้นะ อันนี้ก็คือ AK อ่ะเราได้ฟรีนะ ถ้าใครเล่นแต่ก่อนได้นะเนี่ย ได้แน่นอนนะผม ก็จะมีซีรีส์อะไร ซีรีส์ของโกนะครับผม ก็เหมือนปืนประจำยศนะครับผม อันนี้ก็เป็นปืนประจำยศ AK นะผมเพื่อนๆเนี่ยก็ยิงออกเป็นรูปปีกนกนะครับผม สวยเอาเรื่องนะ ยิงออกมานี่รูปปีกนกด้วยครับผม ไปครับผม AK รายต่อไปเลยครับผม ก็เป็น AK ปิดท้ายหน้าที่เพิ่งออกมาใหม่ๆนะครับผม มูเตรูนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวยิงให้เพื่อนดูครับผมก็ประมาณนี้นะ ก็คงจะหมดแล้วนะเพื่อนๆเนี่ย AK ที่ผมมีครับผมก็เดี๋ยวจะยิงสักตัว2ตัวแล้วก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเพื่อนๆเนี่ยก็ มีไม่เยอะนะผม50กว่ากระบอกก็เติม ไม่เยอะนะเท่าไหร่นะ <laughs> แต่ก่อนก็ประมาณกระบอกละ300ปัจจุบันนี้คือ100หรือ50ก็ได้แล้วนะครับผม AK ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ